สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่บนสกายวอล์กแยก อโศกมนตรีท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆเนาะท่านผู้ชม นี่รถรางท่านผู้ชมเอ้ยทำไมมันหลายแห้งหลายคักหลายแหน่หลายเอาแท้หลายเอาว่าท่านผู้ชมเอ้ยพุ่นน่ะ อ๋อโตแล้วก็เบิ่งตึกท่านผู้ชมเอ้ย ทำไมมันงามแฮงอีหลีท่านผู้ชมพุ่นน่ะตึกสวยงามอลังการขนาดท่านผู้ชมเอ้ยมันอันนี้เป็นตึก นี่คือกรุงเทพมหานครนะท่านผู้ชมความสวยงาม ของถนนหนทางยังพอความสวยงามของตึกของบ้านของ อ่าอาคารนะท่านผู้ชมสวยงามจริงๆรถรางก็หลายนักท่องเที่ยวก็เยอะท่านผู้ชม เบิ่งตีบรรยากาศสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนเห็นแล้วก็สะออนนะท่านผู้ชมเบิ่งเต้นี่รถ โอ้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่าสวนเบญจากิตินะท่านผู้ชม แล้วบ่าวทองก็สิมารีวิวบนสกายวอล์กให้ท่านผู้ชมเบิ่งบนสกายวอล์กนักท่องเที่ยวก็หลายๆนี่ ส่วนด้านนี้นะท่านผู้ชม พู้นน่ะ ด้านนี้รถก็หลายคือกันท่านผู้ชมเอ้ย ส่วนด้านนี้นะก็สิมุ่งมุ่งหน้าไปทางสวนเบญจากิตินะท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิ พาท่านผู้ชมเดินไปตามถนนน่ะ พาไปชมเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวเขาเจ้า อ่าเดินตามริมถนนตามอ่าทางเดินเท้านะท่านผู้ชมไป นี่ อันนี้อยู่บนสกายวอล์กนะท่านผู้ชมกันอย่างหลายชุลมุน กันเลยท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลายส่วนหลายแต่อ่าชาวจีนนะท่านผู้ชม หลายแฮงพู้นน่ะ ปื๊ดท่านผู้ชมจักแม่นเขาเจ้าพากันมาแต่ทางใดท่านผู้ชมหลายแฮงอีหลีนี่ ทางนี้ก็ติดท่านผู้ชมรถหลายแฮง ไปท่านผู้ชม พู้นน่ะ โอ้ เยอะจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย ไปทางใดก็มีแต่นักท่องเที่ยวเต็มเลย นี่ ทางนี้ก็สิเป็นอ่าสกายวอล์กเชื่อมต่อเข้าไปห้างนะท่านผู้ชมทางนี้ โอ้ความสะดวกความสบายท่านผู้ชมเอ้ย เมืองไทย อิหยังมันสิขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ยความสะดวกความสบายพู้นน่ะ ด้านนี้ก็สิ มุ่งหน้าเข้าไปทางห้างคือกันนะท่านผู้ชมเป็นห้างคือกันนะ ความสะดวกความสบายนะท่านผู้ชมเอ้ย ของเมืองไทยพู้นน่ะแต่ว่าบ่าวทองสิลงนี่ท่านผู้ชมลงนี่ คน โอ้หลายแฮงอีหลีเป้าหมายบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมไปชมเบิ่งนักท่องเที่ยวเดินอยู่ริมถนนนะท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปทางสวนเบญจกิตินี่ท่านผู้ชมย่านนี้ย่านนี้ก็จะมีไก่ย่างนะท่านผู้ชมไก่ย่างส้มตำนี่นี่ไก่ย่างแหนมย่างข้าวโพดนึ่งโอ้ขนาดอย่างนี้นะตามชมทางท่องเที่ยวยังหลายเต็มส่วนฝั่งนั้นนะท่านผู้ชมรถติดติดขนาดเลยก่อนเพราะว่าคนหลายจังซี่นะท่านผู้ชมย่างก็บ่มีการเมื่อยนะท่านผู้ชมแบบว่ามันร่มรื่นครึกครื้นดีย่างแบบลื่นไหลอ่ะท่านผู้ชมครึกครื้นดีนี่หม้องนี้ก็จะเป็นหมูย่างนะท่านผู้ชมมีไส้หมูมีหมูมีไก่ไก่ย่างโอ้โหเป็นตาแซ่บเลยท่านผู้ชมอ่าต่อย่านนี้คนก็หลายนะท่านผู้ชมอยู่ริมถนนบนฟุตบาททางเดินเท้าท่านผู้ชมเต็มโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยอลังการมากๆท่านผู้ชมพูดนะโอ้ย ป๊าดท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นพนักงานท่านผู้ชมน่าจะเป็นพนักงานเขาเจ้าเลิกงาน อ๋อตกตึกนี้ สวยงามจริงๆท่านผู้ชมคุณนะ หรูหราอลังการขนาด ป๊าด ลมก็เย็นเย็นบรรยากาศก็ดีท่านผู้ชมเลย เดินเล่น สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม สวยงามอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็สิมีน้ำพุนะท่านผู้ชมสวยงามจริงๆโอ้โห ผู้เบิ่งท่านผู้ชมเลยเขาเจ้าจอดรถอยู่ชั้นบน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสั้นเขาเจ้าจอดรถอยู่ด้านบนท่านผู้ชมเลย สุดยอดสร้างตึกเพื่อจะเอารถขึ้นไปจอดท่านผู้ชม ไปเดินต่อท่านผู้ชมเลย เพราะว่า ด้านนี้บ่าวทองบ่เคยมาจักเทื่อบ่เคยย่างนะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมบ่าวทองก็สิลอง อ่า ย่างไปเบิ่งว่ามันสิไปทะลุฮอดไสนะท่านผู้ชม เพราะว่าบรรยากาศมันคึกคื้นดี ยามแลงๆนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมสวยงามหรูหราอลังการมากๆการตึก สวยงาม สูงลับฟ้าท่านผู้ชมพูดนะ อ๋อตึกอาคารตัวนี้เป็นอาคารของมูลนิธิ กองทุนพัฒนาท่านผู้ชม ระบบ สวยงาม โอ้โห ท่านผู้ชมเลย สวยงามจริงๆท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมนี่ ไก่แดดเดียวท่านผู้ชมเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองก็ขึ้นมาอยู่บน สะพานลอยนะท่านผู้ชม อ่าโถ อลังการมากๆท่านผู้ชมเอ้ย นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะท่านผู้ชม ถ้ามุ่งหน้าไปด้านนี้นะท่านผู้ชมก็จะเป็นอ่าไปทะลุแยกอโศกนะท่านผู้ชม นี่ เบิ่งตึกตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามจริงๆนกฟินกวินท่านผู้ชมสี่ตึกนี่น่าจะเป็นโรงแรมสวยงามท่านผู้ชม น่าจะเป็นโรงแรมนะท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามอลังการขนาดเลย นี่นะท่านผู้ชมด้านนี้ก็น่าจะมุ่งหน้าไปทางอ่า พระรามสี่นะท่านผู้ชม เส้นนี้ ยิงยาวไปพุ่นนะท่านผู้ชมไปทะลุอ่า พุ่นและแยกวิทยุท่านผู้ชมถนนเส้นนี้นะ โอ้บรรยากาศริมถนนท่านผู้ชมสวยงามจริงๆครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่บ่าวทองเดินมานะท่านผู้ชมชมเบิ่งบรรยากาศโอ้โหสวยงาม สะอาดงามตาท่านผู้ชมเลย คันบ่มาก็บ่ฮู้คันบ่มาก็บ่เห็นนะท่านผู้ชม คันบ่มาก็บ่จักว่า มันสิไปฮอดไสไปทะลุไสนะท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวทองก็ได้มา เที่ยวมาชม มารีวิวบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ